โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ at เอ็ม วี พี สามสิบสาม นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์นะครับ คลิปแรก สาม คู่จาก สอง รายการครับ เริ่มที่เวลาเที่ยงคืน สิบห้า กันก่อนนะครับ ไปดูฟุตบอลลีกของนอร์เวย์ครับไวกิ้งจ่าฝูงนะครับจะเปิดบ้านเจอกับฟรีสตัดไวกิ้ง ยี่สิบเก้า แต้มครับ เกมล่าสุดบุกชนะทีมแกร่งอย่างโมมา หนึ่งศูนย์ นะครับ แนวรุกมีสลัตโก้ทริปิก เอ็ดวิน อุนโบครับกองหน้าปีเตอร์คริสเตียนเซนเจอกับฟริสตัดมี สิบเจ็ด แต้มนะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับชาร์ปบอกมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ มีโรเบิร์ตร็อกโค เคลาดอูวูซูกองหน้าแล้วก็เอมิลโฮเทนนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันครับก่อนเกมเขามองฝั่งของไวกิ้งเป็นต่อนะครับไวกิ้งเนี่ยชนะมา เจ็ด นัดติดต่อกันทุกรายการนะครับถือว่าอยู่ในช่วง top form มากครับไม่น่าพลาดวัดใจไวกิ้งครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย หนึ่ง ประตูนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ต่อมาไปที่เวลา ห้า ทุ่มครับ ไปดูฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนัดที่ สอง ในกลุ่ม G นะครับ ไปดูยูเวนตุสจากอิตาลีจะเจอกับวีดัดจากโมร็อกโกครับยูเว่นัดแรกถล่มเอาไอมาขาดลอย ห้าต่อศูนย์ นะครับ แม่ดาวดังก็เคฟเฟนตูราม แล้วก็รวมไปถึงตัวอื่นๆด้วยนะครับเวสตันแม็กเคนนี่แนวรุกก็ชิโก้คอนไซซาวเคนานยูดิสลองดาวโคโลมูนี่พร้อมหมดนะครับเจอกับวีดัดนัดแรกแพ้แมนซิตี้มา ศูนย์สอง นะครับก็มีตัวหลักอย่างนอร์ดินอัมราบัตทีโมโดซี่รอชกองหน้าเป็นโมฮัมเหม็ดเรฮีกองหน้าชาวดัตนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมยูเว่เป็นต่อเอาง่ายยูเว่ชนะนัดนี้น่าจะเข้ารอบเลยนะครับแม่ดูแล้วเกมรุกมาจัดจริงๆครับลูกทีมของอีกอร์ทูดอร์ครับไม่ต้องคิดเยอะวัดใจยูเวนตุสนะครับพี่อยากมองว่าเกมรุกมาดียืนพื้นสองประตูมีแน่และอาจจะมากกว่านั้นเชียร์ยูเว่ครับปิดท้ายที่เช้ามืดเวลาตีห้านะครับไปดูอีกคู่หนึ่งในกลุ่ม H เรดบูลซัลซ์บวร์กจากออสเตรียจะเจอกับอัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียนะครับเรดบูลนัดแรกชนะปาชูก้ามา สองหนึ่ง ครับโทมัสเลิร์สกุนซือนี่ก็มีตัวผู้เล่นหลักๆอย่างคาเทเกสเยนนะครับมีแม็กบินสตับครับแล้วก็มีปีกทีมชาติอิสราเอลอย่างออสการ์กรับชูโรงเอ็ดมุนไบดูกองหน้ากาหน้าเล่นกับคาริมโอนิซิโวนัดที่แล้วลงสำรองยิงได้นะครับเจอกับอัลฮิลาลครับรองแชมป์ลีกจากซาอุดิอาระเบียนัดแรกเสมอมาดริดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับซิเมเน่อินซากิประเดิมคุมทีมนัดแรกไปแล้วครับดาวดังนี่เพียบนะครับคาริดูคูลิบาลีจอกันเซโลลูเบนเนเวสเซอร์เกมรินโควิดซาวิดแนวรุกก็มีเมาคอมซาเดมอัลดาวซารีกองหน้าก็มาโกสเลโอนาโดน่าจะได้เล่นนะครับเพราะว่าอเล็กซานดรามิโตรวิชเหมือนจะมีปัญหาการบาดเจ็บทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนครับก่อนเกมเขามองอัลฮิลาลเป็นต่อแม่ดูแล้วเรดบูลก็จะว่าไปเป็นทีมเกรด B ลบเกรด C ในยุโรปนะครับตัวผู้เล่นชุดนี้ก็ไม่ถึงกับพีคมากยังชอบที่อัลฮิลาลครับมีโอกาสจะเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูลุ้นเข้ารอบนะครับสรุป สาม คู่ในคลิปแรกครับชอบไปที่ไวกิ้งยูเวนตุสและอัลฮิลาลครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย